สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาเช้านี้นะครับ อ่านว่าฝนสิตกมิดอิมซิม ขี้ฟ้าไหลรวยๆหนีเพิ่นแล้ว ก็เลยต้องได้หดผักที่เฮาปลูกไว้เนาะพี่น้องเอา เอาเบิ่งทั้งตัวเก่าตัวใหม่พี่น้องนะครับ นี่ก็คือตัวที่ ยายแก้วทำความสะอาดแล้วก็ตัดแต่งให้ใหม่นั่นก็คือ ผักอีตูนะครับกำลังงอกขึ้นมาพี่น้อง กำลังงอกกำลังแตกยอดขึ้นมาอีกนะครับ พี่เป็นพุ่มด้วย สนุกกินบ้านเนาะบ่อึดนะครับ แตงพุ่มละตอนสิพาไปเบิ่งตัวที่ปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่อันงอกก็งอกเลยพี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นมักทั่วหรือมักแตงงอกเร็วขนาดนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเราเบิ่ง ที่เฟื่องปลูกเอาเนาะอยู่นี่นะครับอันนี้เป็นมักแปบนะครับมักแปบ มักแปบนี้ อ้าวขึ้นแล้วพี่น้องอ่านั่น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 ขาวขาวเนี่ยนะครับนี่นี่นี่ใกล้ๆนี่ งอกแล้วนะครับแปบถั่วแปบ นะครับอันนี้เป็นหมักแตงนะครับพี่น้อง อ่าสมที่เพิ่นว่าปลูกตอนดินยังห้อนมันสิงอกเร็ว นะครับหลังจากฝนเลงแล้วดินเย็นมันสิน่านงอกว่าซั่น นะครับก็ผู้เฒ่าเพิ่นพาวางซะเนาะนะครับ เมื่อคิดใส่ทางวิชาการก็คงจะหมายถึง การที่อาศัยความร้อนกระตุ้นการงอกของเมล็ดอย่างเช่นการเอา เมล็ดไปลวกน้ำร้อนนะครับหรือลวกน้ำอุ่นนะครับ เอาเมล็ดไปแช่น้ำอุ่นแล้วก็เฮ็ดจะเฮ็ดให้งอกเร็วเช่นการเฮ็ดถั่วงอกเนี่ย เขาจะแช่น้ำอุ่นนะเอาเมล็ดถั่วเขียวไปแช่น้ำอุ่นนะเฮ็ดให้ถั่วงอกเร็วนี่คือกันนะครับพี่น้องปลูกช่วงดินห้อนผู้เฒ่าคนว่า นะครับยามมื้อเช้าเฮาหดน้ำนะครับสายมา แสงแดดมาถึกนะครับเฮ็ดให้ดินเอ้าดินอุ่นดินห้อนนะครับ กระตุ้นให้เมล็ดงอกเร็วนี่นี่พี่น้องมักแตงงอกเลยนี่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  หยอดไปได้สามมืองอกเรียบร้อยนะครับนี่ นะครับนี่คือแตง แตงข้างเขาเนี่ยละแตงตำกินนั่นนี่ละนะครับ อันนี้เป็นถั่วนะครับถั่วฝักยาว งอกขึ้นกันนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเราเอาเบิ้งนะครับตัวที่ยายแก้วหยอดใหม่ น่ะงอกเมื่อไรพี่น้องนะครับภายในสามมืองอกเลยปลูกช่วงดินห้อนนะท่านอ้าวแต่คือผู้เฒ่าคนว่าอีหลีเนาะนะครับ ขันฝนเล็งแล้วมาปลูกเลยดีบ่ดีอาจจะเน่าก็ได้นะครับอ่านี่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  งอกเรียบร้อยพี่น้องสำหรับถั่วฝักยาวนะครับ ไว้จะกินช่วงหน้าฝนเนาะจะจะหาแลนไปใช้บ่ได้ฝนตกลิ้น เขาตลาดจะไปยากก็คือต่อพืชผักในสวนเขาเนี่ยแหละพอได้ ประทังชีวิต <laughs> งอกแล้วพี่น้อง นะครับอ่ะงอกแล้วเป็นลุ่มเป็นลุ่มเลยนี่ นี่นี่นะครับเดี๋ยวต่อไปก็คงจะได้เฮ็ดข้างให้แล้วบัดนี้ นะครับ ส่วนส่วนนี้มักอื้ออ้ามักอื้อนี่เห็นไปนี่ อ่าดูสมหน้ามักอื้อเอองอกแล้วพี่น้องอื้อก็งอกแล้วบัดนี้ อ้าวงอกทุกอันแล้วเว้ย อ่าโอเคโอเคอ่าบ่เคลียร์เบิ่งดอกเดี๋ยวกระทบกระเทือนต้นเขา นะครับ นี่พี่น้อง ฟักทองงอกแล้วนี่เจ้านั้นก็ได้ แกงยอดอื้อใส่ป่าตัวนี้ อ่ะเขาเริ่มงอกทยอยงอกขึ้นมาแล้วพี่น้องนะครับ เอาปลูกไปเบิดเลยได้อบัดนี้ นะครับบ่ให้ว่างฝนมานี่นะครับ เดี๋ยวมาแปลนหูแปลนตาเขาจะว่าข้านมาท่านก็เลยจัดการปลูกซะ นะครับบ่ว่าจะเป็นพริกนะพี่น้องเนาะ เป็นมะพริกแล้วละกับมะพริกแล้วเพราะว่ากินเก่ง นะครับ นะมะพริกทั้งเบิดเลยนะครับ ซุ่มซุ่มใหญ่ก็ใหญ่ไปซุ่ม มีแตะกอนก็มีไปนะครับซุ่มปลูกไม่ก็ปลูกนะครับ เพื่อใส่กินในครอบครัวเนาะเพื่อลดรายจ่ายบริสุทธิ์ นะครับเป็นการบำรุงดินไปในตัวปลูกดุๆนะครับพี่น้องปลูกดุๆเท่ากับเป็นการบำรุงดินเพราะว่าเข้าขนปุ๋ยขนอินทรีย์วัตถุขน วัสดุปรับปรุงดินมาใส่ดินอยู่เรื่อยนะครับเพื่อให้ดินอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้องบางคนบอกว่าปลูกดูๆในดินจืดตัว มันก็จืดแล้วยังก็บ่ใส่เสียมิตรถ้าเก็บอย่างเดียว นะครับแต่พอแต่แม่เพิ่นปลูกมันสำปะหลังแต่ก่อนให้กัน ไถๆแล้วก็ปลูกถ้าขุดเอาหัวโลดนะครับปลูกปีสองปีสามนี่บ่ได้ฮอดหัว เนื่องจากว่าดินเบิดนะครับเบิดปุ๋ยเบิดอินทรีย์วัตถุ เบิดแหล่งอาหารพืชนะครับ แต่ซุมื้อนี่ปลูกนี่เข้าขนไปใส่ได้พี่น้องขน วัสดุปรับปรุงดินไปใส่คือหลายคนเขาบอกว่ามาปลูกหน้าข่อยโลด ข่อยให้อยากให้ปลูกใส่หน้าข่อยมันงามเหรอวะนะครับ เพราะว่าเขาขนปุ๋ยไปใส่หน้าให้เพิ่นเด้ ขนวัสดุปรับปรุงดินไปใส่ที่ให้เพิ่นนะครับเพิ่นก็เลยอยากให้ปลูกนะครับ แต่ก่อนไปปลูกหน้าเพิ่นเพิ่นขี้ที อย่ามาปลูกหน้าข่อยได้มันดูดเอาปุ๋ยไปเบิดวะ สมือบ่แม่นกลับกันเนาะพี่น้องนะคันเกษตรกรผู้เข้าใจผู้ อันนั้นนี่นะครับเขาจะบ่ขี้ที่ดอกปลูกเลยมีแห้งปลูกปลูกเลยนั่นทุกคน ซื้อเครื่องสูบน้ำให้สปอร์ตพ่อ เพราะว่าอยากปรับปรุงดินเนี่ยนะครับ อ่ะเริ่มงอกเริ่มเงยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับหน้าฝน มือได้ฝนบ่ตกเขาก็หดน้ำตามสมควรแต่สิบ่หดหนักคือจังหน้าแล้งเนาะนะครับ พาพี่น้องย่างไปเบิ่งกันที่ เขาปลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งที่ปลูกใหม่ อ่ะแหนแดงตักไปให้ปลาเรียบร้อยสิเปลี่ยนเป็นบ่อเพาะลูกกุ้งบ่เนี่ยอ่ะครับพี่น้องเดี๋ยว บัดนี้จะมาเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวมื้อนี้พาเบิ่งสวนกันที่ยายแก้วปลูก นะครับ <coughs> ยายแก้วก็พอยายไร่พากันปลูก หมักทั่วนี่เป็นหมากอยู่ตลอดพี่น้อง ข้าวเครือไปใช้เป็นหมากมองหันนะครับย้อนว่าอุดมสมบูรณ์ เนาะอุดมไปด้วย อินทรีย์วัตถุปรับปรุงดินพี่พี่น้อง <laughs> เก็บแทบทุกมือมือว่านมือก่อนก็เก็บ มือขึ้นนี่ครับ ผัดถั่วฝักยาว ใส่เนื้อวัว เอียงก็ล่ะ เนื้องัวญี่ปุ่นพี่น้องโลละหลายพันไหม ผัดใส่ถั่วฝักยาวราคาบ่กี่บาท <laughs> นะครับ เนื้อโกเบ <laughs> พี่น้องเนาะเนื้อโกเบเมื่อคืน ลูกชายซื้อมาโลละหลายพันบาทอยู่เอามาผัดใส่กับถั่วฝักยาว บ่ได้ซื้อจักบาทนะ แซ่บคือกันนะครับ อ่ะปลูกไปเลยเด้อพี่น้องนะบัดนี้นะครับนี่ เป็นพริกเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้เป็นยังเจ้าบ่เอาวัสดุคุ้มดินใส่ที่ ไกลมากพี่น้องนะครับถ้ามันเห็นเฟื่องมันสิเคลียร์เดี๋ยวต้นไม้เฮาสิตายนะครับก็เลยปล่อยไว้จังซี่นะครับเที่ยวมาเบิ่งเอานะครับ หลุมอมมองแมงเป็นมักพริกทั้งเบิดพี่น้องนี่เป็นป้ามักพริกทั้งเบิดเลย นะครับนี่ พี่ตามสองข้างทางปลูกไปเลยพี่น้อง อันนี้เป็นทางตัวนี้เป็นทางยางไปนี่นะครับส่วนสองข้างนี่ก็ปลูกของใส่บนอันเรื่องปลูกเก่าปลูกใหม่ อันนี้มักฮุ่งนี่คาดว่าต่อไปก็คงจะซากลากระบาดนี้เนาะ นะครับปลูกไว้แต่ที่แรกแล้ว นี่พี่น้อง เป็นพริกทั้งเบิดเลยลองทำเป็นพริกแน่หมักแตงแน่นั่นแหละนะครับ พอ มันใหญ่ขึ้นมาเขาก็จะได้มีแรงอาหารเนาะเพื่อนแม่นบ่เลยพี่น้องขุดเป็นแถวไปปลูก ตัวเก่าตัวใหม่แตงพี่น้องแตงไทย หมักแตงไทยบ้านเขาเอิ้นหมักแตงจริง นะครับสุกหวานหวานเฮ็ดของหวานนะแตงไทยอร่อยแตงไทยอร่อยนะเดียวกันนี่แหละนะครับอ่ะจะมาลุ้นกันว่าจะได้แตงไทยอร่อยบ่คือสิ มับแมงซะ นะครับถ้าบ่มีหยังมารบกวนก็คงจะบ่เป็นหยังเนาะเนี่ย ก็ซื่นดีอยู่นะครับ นะครับ <coughs> อ่ะปลูกฮอตพุ่นละนะครับส่วนนี้ก็วัสดุที่เขาจะเฮ็ดปุ๋ยเดี๋ยวถ้ามีการกองปุ๋ยกองหยังจะให้พี่น้องเบิ่งเมื่อวานก็ ถ่ายอุปกรณ์ ระบายอากาศเติมอากาศกองปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมือนี่ตอนแรกถ้าบ่ยากหยังก็คงจะได้มากองปุ๋ยกัน เดี๋ยวจังเบิ่งเนาะนะครับมื้อนี้เบิ่งสวนซะก่อน อ่ะกำลังงามเลยพี่น้อง อันนี้ก็ที่แรกว่าสิทิมแล้วสุดท้ายมันงามขึ้นงามขึ้นก็เลยหดเอาน้ำกันซะ หมักท่อลูกท้อมันพี่น้องลูกท้อมันนะครับ มีแรงน้ำประจำสวนเขาก็ได้ หมักเผาก็โตวันโตคืนเนาะพี่น้องเนาะแทงยอดอีกแล้วเนี่ย แทงยอดดูขนาดนะครับแต่กี้ตัวนี้แทง บัดนี้ตัวนี้แทงขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าได้ปุ๋ยกระป๋องพี่น้องนะ นี่นะครับแล้วก็มีน้ำให้พร้อมตลอด หยาดป้อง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 อยู่นี่ เป็นยังไงคือ บุไหล เอาโดนโดนจะปอกตัวนึงยามัน นี่พี่น้องปุ๋ยกระป๋องนี่ มันน่ะหากมะพร้าวขึ้นมาแล้วพี่น้องเห็นมั้ยนี่ ลกไปพวดๆว่าหันอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาหากินเองนะ ใส่ถ้วยใส่ซ้ำไว้ให้แล้วนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้กันเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพอกันไหมฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจ ชาวทุ่งนะครับเอาสาระน่ารู้มาฝากพี่ฝากน้องเช้านี้พาพี่น้องเลาะหัวเลาะสวนเบิ่งความงามเบิ่งวิถีชีวิตของเกษตรกรวัยเกษียณปลูกดาห้าห้าม ยั่งก็กินบ่ยั่งก็บ่กินนะครับ ตายปลูกใหม่นะพี่น้องเนาะนะครับ ฝากชีวิตไว้กับฟ้ากับดินนี่แหละนะครับ ทำกินบนแผ่นดินพ่อนะครับ เหลี่ยมม่องนี่เนาะ นะครับ น้องงัวเฮาเล่มหญ้าเสยอาหญ้ายายแก้วได้ฝุ่นได้ปุ๋ยก็เริ่มงามแล้วนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้ก็น้องพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังพอกันไหมสวัสดีครับผม บุ้ยพริกกำลังขึ้นพี่น้องว่าสิสวัสดีไปเร็วเห็นพริกก่อน นะเท่านี้ละ